มาครับดูเกมนี้ครับ เดี๋ยวคดีเบาครับไอ้หย่อยครับมาครับดูด่านหน่อยครับ โอเคครับด่านไม่ได้แย่ครับด่านไม่ได้แย่ แต่ด่านนี้แอบไม้เยอะหน่อยครับ ด่านนี้แอบไม้เยอะนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แย่มากครับไม้เยอะไอ้หย่อยมันไม่ได้กลัวไม้ครับไอ้หย่อยมันกลัวหน้าต่าง ใจร้อนไปเองครับเมื่อกี้ใจร้อนไปเอง ถ้าตีไอโทล้มเมื่อกี้ ตายสีแน่นอนครับมีกั้นประตู ผมเสียดายมากเลยช็อตที่ตีลมเมื่อกี้ตีไม่โดนอ่ะ ใจร้อนไปหน่อย เล่นดีแล้วครับเล่นดีแล้ว ตีโอ้โหมึงต้องตีแล้วมึงมีตีเมื่อกี้มึงต้องตีแล้วมึงได้หนึ่งฮิตแล้วน้อง มึงมีง้างตีด้วยอ่ะแล้วตามหลังเมื่อกี้มึงต้องตีแล้ว ให้เจ็บทีนึงก็ยังดีครับเพราะเดี๋ยวไว้ใช้ง้างตีได้ครับ มาลัดสองเมื่อกี้เดินเตียวก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องทืบก็ได้ เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ ตีได้ต้องตีครับอย่าใช้แต่เลื่อยครับผมบอกเลย ตีได้ต้องตีครับ เพราะตัวเองมีง้างตีอ่ะมันต้องเอาตีเจ็บก่อนยังไงก็ต้องตีเจ็บเด่นป่ะ มีง้างตียังไงก็ต้องตีให้เจ็บก่อนครับช็อตแรกอ่ะ เหมือนจะอยู่หน้าบ้านครับ แล้วเกติกเหมือนจะวิ่งติดแล้วง้างตีไปเลยครับช็อตนี้เอาครับ ต้องรีบอุ้มครับ ถ้า basement ได้ต้อง basement นะครับ โอ้ไม่ถึงครับแบบนี้ ไกลไปหน่อยครับเขารอบล็อกอยู่ครับหน้าบ้านเมื่อกี้ ไล่ได้ต้องไล่เลยครับ เหตุเฟดให้เลยแล้วกันครับช็อตนี้ แล้วเอาโฟเซนเลยแล้วกันครับ บีบลายดีๆระวังเขาโดดหน้าต่างบ้านฟ้าน้อง ใจเย็น ไม้แอบเยอะหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาของไอ้หย่อยครับ ยกเลื่อยไม้ไปแล้วยกเลื่อย ได้แล้วช็อตเนี้ย เอาไปเอาไอ้โทเอาไปเอาไอ้โท มันล้มหนืดมันล้มหนืดมันล้มหนืดออกเดินไปดิเมื่อกี้ไม่เดินไหมอ่ะ มันหายล้มหนืดแล้วมั้ง ผมเมื่อกี้เดินออกไปได้โทด้วยนะเมื่อกี้ถ้าเดินออกไปอ่ะ ทำไมไม่เอาอ่ะ พังไม้ เดี๋ยวไม่ได้เป็น เสี้ยนหนามของเรารอดูนะไม่พังไม่ยอมพังไม้แบบเมื่อกี้ เลื่อยดิไม้ไม่มีโอ้โหพอไม้ไม่มีมึงตี น้อง ไม้ไม่มีกี่มึงไม่ยกเลื่อยแล้ว ไล่เลยโทรอ่ะไล่โทรเลยรอให้เขาช่วยมึงจะได้กลับไปตามเขาเร็วๆ ให้เขาปั่นเครื่องเสร็จได้ยิ่งดีถ้าปั่นเครื่องเสร็จมึงยืนเบ้าหน้าเสาอ่ะจบ ไม่ต้องไปไล่เครื่องให้เขาปั่นให้เสร็จ เห็นไหมบอกแล้วไม้แผ่นเมื่อกี้จะเป็นเสี้ยนหนามรอดูเลย ไม่ต้องข้ามก็ได้นะตามหลักเดินอ้อมเอาก็ได้ครับบีบลายดีๆ ไม่ง้างตีแล้วโอ้โหน้อง มึงมีเปิ้งง้างตี เก็บบัตรลัดเอาตรงเนี้ย ยัดไปดิ ยัดไปดิยึกยักยึกยักทำไมล่ะ เดินตามแล้วง้างตี อุ้มได้อุ้มเลยน้องมันอุ้มเหนืด มันเหนืดอยู่มันเหนืดอยู่มึงหาคนดีๆมันเหนืดอยู่ตัวล้มมันเหนืดอยู่ ปาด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  เอาเลยหนึ่งคนใครก็ได้เอาไปก่อนนั่นแหละ แล้วมันก็ไปยืนจูบมันช่วยไม่ได้หรอก 100% ยังไงก็ช่วยไม่ได้ถ้ามึงปล่อยมันช่วยได้มันก็จบแล้วจริงๆ ไม่ต้องเบสข้างนอกเนี่ยแล้วมันก็ยืนจูบมันช่วยไม่ได้หรอก ระวังมันช้อนอย่างเดียว ยืนจูบมันก็ช่วยไม่ได้แล้วมันอยู่คนเดียวอ่ะ 1 คิวครับโอเคครับเกมต่อไปครับ มาครับไอ้หยอยครับ เหมือนเดิมครับ แล้วเจออดัมครับ ฉีกมาบ้านใหญ่แล้วครับ <coughs> มีเพื่อนมาให้กำลังใจบอกคนนี้เดือดๆครับเดี๋ยวรอดูครับ กันตันเขารู้แล้วครับว่ามีกันตันนะครับ ผมว่าโดนอีกแผ่นเขาพังอีกแผ่นหนึ่งผมว่าพับ safe ครับไม่มีวนพับ safe เลยครับตอนนี้ โดนวนข้างในแล้วออกมาจุกเด็กข้างนอกอีกทีหนึ่งครับแบบนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้สวยครับเอาครับโอ้โห มูลซอกระดอบ่าครับช็อตนี้ เอาได้ basement ไหมครับ basement ด้วยครับเอาครับ และลงเบสครับ โทมัสลงไปเองครับช็อตนี้ และยืนไกลๆรอลงเลยครับอย่างนี้ใครจะลงก็ลงเลยครับ เหมือนมีคนมาอยู่หน้าประตูเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมือครับตรงนี้ครับเหมือนเห็นมือหรือเปล่าครับเมื่อกี้ เหมือนมีใครมาอยู่ตรงนี้ไหมเมื่อกี้ และเอาชัวร์1 คิวเลยครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับจะมีคนลงไปเทรดหรือเปล่าครับ เดินมาหาคนครับ ขอให้เก็บ4ครับ จะได้แจกโบนัสสักทีครับ ระวังเขาดิ้นครับระวังเขาดิ้นครับ เหลือเครื่องเดียวครับ อาจจะยอมเสียหนึ่งครับแบบนี้ กดไลค์ไม่ได้ครับต้องลงไปข้างล่างอยู่ดีครับ มันแลกกันนะครับจะได้คนหนึ่งคิวก็เครื่องก็โดนปั่นนะถ้าเฝ้าอย่างเงี้ยมันต้องแลกกันครับ เนี่ยครับน่าจะยอมเสียครับ เห็นแล้วครับเห็นคนจะมาช่วยครับ เฝ้าเลยครับมาสิครับแบบนี้มาสิครับ มาสิครับจะมาก็มาสิครับ ข้าวหนึ่งจานเป๊ปซี่หนึ่งแก้วครับแบบนี้ มาสิลงมาสิ จะลงก็ลงมาสิ มาสิมาแค่นั้นแหละจะมาก็มาแค่นั้นแหละ เอาไปหนึ่งคิวครับไอ้หย่อยครับ ปล่อยเลยครับ
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ